คุณเคยสังเกตไหมว่าในแต่ละวันมีบางช่วงเวลาที่ร่างกายของเราทำงานได้ดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร และลำไส้ซึ่งมีจังหวะธรรมชาติของตัวเอง หากเราใส่ใจและดูแลลำไส้ให้ถูกเวลา มันจะสามารถฟื้นตัว ซ่อมแซม และทำความสะอาดตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งยา หรืออาหารเสริมใด ๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทั้งหมด แค่ให้ความสำคัญกับ สาม ช่วงเวลาทองของวัน คือช่วงเช้า หลังอาหารกลางวัน และก่อนนอน ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพลำไส้ได้อย่างยั่งยืน ในช่วงเช้าหลังตื่นนอน ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมดการกระตุ้นอวัยวะภายในใหม่อีกครั้ง หนึ่งในอวัยวะที่ตื่นตัวเร็วที่สุดคือลำไส้ใหญ่ เพราะตลอดทั้งคืน ลำไส้ได้ทำหน้าที่ประมวลผลเศษอาหารจากวันก่อนหน้า และตอนเช้าคือเวลาที่เหมาะสม ที่สุดสำหรับการขับถ่ายของเสียตามกลไกธรรมชาติ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำทันที หลังตื่นนอน ถ้าเราสนับสนุนกลไกนี้อย่างถูกวิธี เช่น ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน หายใจลึกๆ หรือทำโยคะเบาๆ ร่างกายจะส่งสัญญาณกระตุ้นลำไส้ได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ละเลย ความรู้สึกอยากถ่าย เพราะถ้าเราข่มไว้บ่อยครั้ง กลไกธรรมชาตินี้จะอ่อนแรงลง และอาจกลายเป็นปัญหาท้องผูกในระยะยาว การได้ขับถ่ายตามจังหวะธรรมชาติในช่วงเช้าไม่เพียงช่วยให้ลำไส้สะอาด แต่ยังช่วยให้ร่างกายรู้สึกเบาสบาย และระบบย่อยอาหารตลอดวันทำงานได้เต็มที่ยิ่งขึ้น เมื่อถึงช่วงหลังอาหารกลางวัน หลายคนมักรู้สึกง่วง ซึม หรือหนักท้อง และเข้าใจว่าเป็นเพราะอาหารหรืออากาศ แต่ความจริงแล้วเป็นช่วงเวลาที่ระบบย่อยกำลังใช้พลังงานมหาศาล เพื่อประมวลผลอาหารมื้อใหญ่ที่สุดของวัน หากเราไม่ให้เวลาร่างกายได้ผ่อนคลาย หรือรีบกลับไปทำงานทันที หลังรับประทานอาหาร ก็อาจทำให้ระบบย่อยทำงานช้าลง เกิดการสะสมของแก๊ส และของเสียภายในลำไส้ได้ง่ายขึ้น วิธีดูแลลำไส้ในช่วงเวลานี้ไม่ซับซ้อนเลย เพียงแค่นั่งนิ่ง ๆ ประมาณ สามถึงห้า นาที โดยไม่หยิบโทรศัพท์หรือคิดเรื่องงาน ให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะสงบ จากนั้นอาจจิบน้ำอุ่น หรือชาสมุนไพรเบาๆ อย่างชาใบเตย หรือชาเก๊กฮวย เพื่อช่วยให้กระเพาะทำงานได้ดีขึ้น หากมีเวลามากพอ ลองเดินเบาๆสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด โดยเฉพาะไปยังบริเวณลำไส้ เพื่อให้การย่อยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้คือการหลีกเลี่ยงการเถียงกัน ดูข่าวร้าย หรือคิดมากเพราะสภาวะทางอารมณ์ที่ตึงเครียด ส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้ระบบย่อยถูกชะลอ และลำไส้ทำงานผิดจังหวะ เมื่อเราดูแลเพียงไม่กี่นาทีหลังอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่อง ร่างกายจะปรับจังหวะได้ดีขึ้น อาการแน่นท้องหรืออ่อนเพลียช่วงบ่ายก็จะหายไปอย่างเห็นได้ชัด ช่วงเวลาสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ก่อนเข้านอน แม้ว่าร่างกายดูเหมือนจะหยุดทำงาน แต่แท้จริงแล้วเป็นช่วงที่ระบบภายใน โดยเฉพาะลำไส้ทำหน้าที่ฟื้นฟูซ่อมแซม และปรับสมดุลภายใน หากเราเข้านอนด้วยท้องที่แน่น หรือกินดึกเกินไป ระบบลำไส้จะยังต้องทำงานตลอดคืน แทนที่จะได้พักผ่อนตามธรรมชาติ การดูแลลำไส้ในช่วงก่อนนอน จึงควรเริ่มตั้งแต่การกินอาหารเย็นที่เบา และควรเว้นระยะห่างจากเวลานอนอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นอาจจิบน้ำอุ่น หรือโยเกิร์ตไม่หวานในปริมาณเล็กน้อยเพื่อเติมแบคทีเรียดี ให้ลำไส้ และไม่ควรรับข้อมูลลบหรือใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีแสงสีฟ้าในช่วงเวลานี้ เพราะส่งผลให้ระบบประสาทตึงเครียด และขัดจังหวะการพักของระบบย่อย การหายใจลึกๆช้าๆ หนึ่งถึงสอง นาที ก่อนเข้านอน เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ลำไส้สงบ ระบบย่อยผ่อนคลาย และสามารถเข้าสู่โหมดซ่อมแซมได้เต็มที่ หากคุณสังเกตเห็นความสำคัญของทั้งสามช่วงเวลานี้ และให้เวลาแต่ละช่วงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน คุณจะพบว่าระบบลำไส้ของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งในด้านการขับถ่าย ความเบาสบายของร่างกายและสุขภาพโดยรวมในระยะยาว โดยไม่ต้องพึ่งพาวิธีซับซ้อนหรืออาหารเสริมราคาแพงเลย แม้แต่น้อย ในแต่ละวันที่เรากินอาหารเข้าไป เราอาจใส่ใจกับรสชาติปริมาณ หรือคุณค่าทางโภชนาการโดยรวม แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนมักละเลยคือ อาหารที่ลำไส้ชอบจริงๆ ซึ่งต่างจากอาหารที่แค่ทำให้อิ่ม ลำไส้เป็นอวัยวะที่ต้องทำงานหนักทุกวัน ทั้งดูดซึมสารอาหาร ขับของเสีย และรักษาสมดุลจุลินทรีย์ภายใน ดังนั้น การเลือกอาหารที่ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และมีอาหารเพียงไม่กี่กลุ่มที่สามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเราเลือกกินเป็นประจำในแต่ละวัน สุขภาพของระบบย่อยและลำไส้จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างเห็นได้ชัด อาหารกลุ่มแรกที่ลำไส้ต้องการมากที่สุดคือผักใบเขียวเข้ม ไม่ว่าจะเป็นผักโขม คะน้า ผักบุ้งหรือบรอกโคลี ล้วนมีใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำสูง ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการเพิ่มมวลของกากอาหาร ทำให้ลำไส้รับรู้ว่าถึงเวลาต้องเคลื่อนไหวแล้ว ส่งผลให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างเป็นจังหวะ ไม่ติดขัด นอกจากนี้ ผักเขียวยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงเยื่อบุลำไส้ ลดการระคายเคือง และสร้างภูมิคุ้มกันในระดับจุลชีพได้อีกด้วย สิ่งสำคัญคือการเลือกวิธีการปรุงที่ไม่ซับซ้อน เช่น ต้มหนึ่ง หรือลวก เพื่อไม่ให้ใยอาหารถูกทำลาย โดยความร้อนหรือไขมันส่วนเกิน ซึ่งอาจย้อนกลับมาทำให้ลำไส้ทำงานหนักกว่าเดิม กลุ่มอาหารถัดมาที่ไม่ควรมองข้ามคือเครื่องเทศที่มีฤทธิ์อุ่น เช่น ขิงและขมิ้น แม้จะเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆในมื้ออาหาร แต่ผลของมันต่อระบบย่อยกลับมหาศาล ขิงมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหาร ลดอาการท้องอืด และช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นโดยธรรมชาติ ขณะที่ขมิ้นมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยลดการอักเสบภายในลำไส้ เสริมการทำงานของตับ และส่งเสริมการย่อยไขมันในมื้ออาหารที่หนักเกินไป การเติมเครื่องเทศเหล่านี้ในอาหารไทยที่เราคุ้นเคย เช่น ต้มข่าต้มส้ม หรือแกงเลียง จึงไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติ แต่ยังเป็นภูมิปัญญาที่ช่วยลำไส้ฟื้นตัวอย่างนุ่มนวล โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกแน่นท้องหรืออึดอัด เครื่องเทศอุ่นๆ เหล่านี้คือเพื่อนที่ลำไส้ไว้วางใจได้ ถัดไปคือกลุ่มอาหารหมักตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ กิมจิ ผักดอง หรือแม้กระทั่งน้ำหมักผลไม้ที่ทำเองที่บ้าน สิ่งที่อาหารเหล่านี้มีร่วมกันคือ จุลินทรีย์มีชีวิต หรือที่เรียกว่าจุลินทรีย์ดี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบลำไส้ ลำไส้ที่แข็งแรงไม่ใช่ลำไส้ที่ว่างเปล่า แต่คือลำไส้ที่มีจุลินทรีย์ดีเพียงพอคอยควบคุมแบคทีเรีย ไม่ดีให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ยิ่งในผู้สูงอายุหรือผู้ที่เคยใช้ยาปฏิชีวนะ ระบบจุลินทรีย์ในลำไส้มักเสียสมดุลได้ง่าย อาหารหมักเหล่านี้จึงทำหน้าที่เป็นเสมือนกองทัพเสริม ที่เข้าไปเติมเต็มความแข็งแรงให้กับลำไส้จากภายใน การกินไม่ต้องมาก แต่ขอให้สม่ำเสมอ และเลือกแบบที่หมักธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำตาล หรือเกลือเกินไป เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุด โดยไม่เพิ่มภาระให้ระบบย่อย สุดท้ายคือตัวเอกที่มักถูกมองข้าม นั่นคือใยอาหารชนิดละลายน้ำ ซึ่งพบมากในข้าวโอ๊ต กล้วย แอปเปิล แครอท หรือฟักทอง เมื่อเข้าสู่ลำไส้ ใยอาหารชนิดนี้จะดูดน้ำแล้วกลายเป็นเจลบางๆที่เคลือบผนังลำไส้ ทำให้การเคลื่อนไหวของกากอาหารเป็นไปอย่างราบรื่น ลดการเสียดสี ลดการอักเสบ และยังทำหน้าที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีอีกด้วย การมีใยอาหารละลายน้ำในมื้ออาหารช่วยให้การดูดซึมสารอาหารมีประสิทธิภาพขึ้น ระบบลำไส้ไม่ทำงานหนักจนเกินไป และสามารถขับถ่ายได้อย่างเป็นจังหวะ โดยไม่ต้องพึ่งยา เมื่อเรารวมอาหารทั้งสี่กลุ่มนี้ เข้ากับมื้ออาหารประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเติมผักเขียวลงในแกงจืด ใส่ขิงลงในชาร้อน กินโยเกิร์ตตอนเช้า หรือเติมข้าวโอ๊ตลงในโจ๊กมื้อเช้า ลำไส้ของเราจะได้รับการดูแลอย่างครบถ้วนในทุกมิติ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง หรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมากมาย ความลับของลำไส้ที่แข็งแรงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แค่เริ่มจากจานอาหารที่ใส่ใจมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าลำไส้สามารถขอบคุณคุณได้ด้วยการทำงานที่ดีขึ้นในทุกวัน แม้ว่าเราจะใส่ใจในสิ่งที่กินเข้าไป ดูแลเรื่องโภชนาการ เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่มีพฤติกรรมบางอย่างที่เรามักเผลอทำโดยไม่รู้ตัว และมันกลับส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหารและลำไส้มากกว่าที่คิด พฤติกรรมเหล่านี้มักเกิดขึ้นหลังมื้ออาหาร ในช่วงเวลาที่ลำไส้ควรได้รับการดูแลและพักผ่อนเพื่อทำหน้าที่ย่อย และดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ แต่กลับต้องเผชิญกับสิ่งรบกวนที่ทำให้ระบบย่อยทำงานผิดจังหวะ หนึ่งในพฤติกรรมที่พบบ่อยที่สุดคือการรีบใช้อารมณ์ ความเครียด หรือรับข้อมูลลบหลังอาหาร ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของลำไส้ได้โดยตรง เมื่อเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะพยายามเปลี่ยนเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย เพื่อส่งสัญญาณให้กระเพาะและลำไส้เริ่มทำงาน หากเราปล่อยให้จิตใจเครียด หรือใช้เวลาหลังอาหารในการอ่านข่าวร้าย ฟังเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือเถียงกับใครบางคน ระบบประสาทอัตโนมัติจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ภาวะตึงเครียดทันที ซึ่งทำให้ระบบย่อยถูกหยุดชะงัก หลอดอาหารและกระเพาะหยุดบีบตัว น้ำย่อยหลั่งน้อยลง ลำไส้ทำงานช้าลง และการดูดซึมสารอาหาร กลายเป็นภาระที่ไม่ได้รับการสนับสนุน ไม่ใช่แค่ความเครียดระดับสูงเท่านั้นที่ส่งผล แม้กระทั่งความคิดกังวลเล็กๆที่วนเวียนอยู่ในหัวก็สามารถเปลี่ยนแปลงจังหวะของลำไส้ได้โดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจสังเกตว่าหลังจากมื้ออาหาร หากเกิดอารมณ์ไม่ดี หรือต้องเข้าไปเผชิญกับสถานการณ์ตึงเครียด มักรู้สึกแน่นท้อง อืด หรือไม่สบายท้อง โดยไม่มีสาเหตุที่มองเห็นได้ การตอบสนองนี้เกิดจากสมอง และลำไส้ที่เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดผ่านระบบประสาทพาราซิมพาเทติก และซิมพาเทติก ซึ่งคอยควบคุมการทำงานของอวัยวะภายใน เมื่อสมองตึง ลำไส้จะตึงตาม การหลีกเลี่ยงการรับข้อมูลลบหลังอาหาร เช่น งดอ่านข่าว งดใช้โซเชียลมีเดีย หรือหลีกเลี่ยงการสนทนาหนักๆ เป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีหลังอาหาร จึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญไม่แพ้การเลือกอาหารดีๆ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่มีอันตราย แต่ในความเป็นจริงกลับส่งผลเสียต่อระบบลำไส้มาก คือการกินผลไม้ทันทีหลังมื้ออาหาร เรามักเห็นว่าการกินผลไม้เป็นของหวานหลังอาหารเป็นเรื่องปกติ และหลายคนเชื่อว่าผลไม้จะช่วยให้ย่อยดีขึ้น หรือทำให้มื้ออาหารสมบูรณ์ แต่ในทางชีววิทยาแล้ว การนำผลไม้เข้าสู่ระบบย่อยทันที หลังอาหารหลักกลับทำให้เกิดปัญหาได้มากกว่าประโยชน์ ผลไม้ส่วนใหญ่มีน้ำตาลธรรมชาติในปริมาณสูง รวมถึงใยอาหารชนิดละลายน้ำและกรดอ่อนๆ เมื่อเรากินผลไม้ ในขณะที่กระเพาะยังเต็มไปด้วยอาหารหลักที่ยังย่อยไม่เสร็จ น้ำตาลและกรดในผลไม้จะเริ่มเกิดกระบวนการหมัก fermentation ทันที ในกระเพาะอาหาร ส่งผลให้เกิดแก๊สสารที่ไม่พึงประสงค์ และทำให้รู้สึกแน่นท้อง หรือท้องอืดได้ง่าย ในบางกรณี โดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีระบบย่อยอ่อนแออยู่แล้ว การกินผลไม้หลังอาหารอาจทำให้รู้สึกอึดอัด ถึงขั้นไม่อยากขยับตัว และรู้สึกง่วงหรือเหนื่อยมากกว่าปกติ เพราะร่างกายต้องใช้พลังงานมากขึ้น ในการจัดการกับน้ำตาลและใยอาหารที่เข้าสู่ระบบย่อยผิดจังหวะ หากพฤติกรรมนี้ถูกทำซ้ำทุกวัน ระบบลำไส้จะเริ่มอ่อนล้า การดูดซึมสารอาหารหลักจะลดลง และอาจนำไปสู่ภาวะท้องผูกหรือลำไส้แปรปรวนในระยะยาว การแก้ไขไม่จำเป็นต้องงดกินผลไม้โดยสิ้นเชิง แต่ควรจัดระยะเวลาให้เหมาะสม โดยแนะนำให้เว้นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังมื้อหลักก่อนจะกินผลไม้ เพื่อให้กระเพาะได้มีเวลาย่อยอาหารหลักไปก่อน และพร้อมต้อนรับใยอาหารและน้ำตาลจากผลไม้ด้วยจังหวะที่เหมาะสมมากกว่า ในกรณีที่อยากกินผลไม้เพื่อให้รู้สึกสดชื่น อาจเลือกกินก่อนอาหารเช้าหรือช่วงว่างระหว่างมื้อแทน ซึ่งจะให้ผลดีมากกว่า และไม่สร้างภาระให้กับระบบลำไส้ การดูแลลำไส้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงพฤติกรรมหลังอาหารที่เราทำเป็นประจำในแต่ละวันด้วย พฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ที่เราคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร แท้จริงแล้วกลับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเรื้อรังในระบบย่อยอย่างช้าๆ และเงียบงัน หากเราตระหนักและเริ่มเปลี่ยนแปลงวันนี้ ด้วยการลดความเครียดหลังอาหาร หลีกเลี่ยงผลไม้ทันทีหลังมื้อ และให้เวลากับร่างกายได้พักและทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ สุขภาพลำไส้ของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในช่วงเวลาเพียง สิบห้า นาที หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่หลายคนมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง ทั้งที่จริงแล้ว นี่คือจังหวะทองของระบบย่อยอาหารที่กำลังเริ่มต้นทำงานอย่างเต็มที่ ทุกคำที่เรากินเข้าไปล้วนถูกลำเลียงไปยังกระเพาะ และเริ่มกระบวนการดูดซึม สารอาหารดีหรือไม่ ดีจะถูกแยกแยะอย่างเงียบๆภายในระบบทางเดินอาหาร และสิ่งที่เราทำในช่วงเวลานี้ จะกำหนดว่าอาหารที่รับประทานไปจะกลายเป็นพลังงานที่ดีต่อร่างกาย หรือกลายเป็นของเหลือสะสมที่ก่อให้เกิดปัญหาในอนาคต หลายคนคิดว่าการกินอาหารดีๆ ก็เพียงพอแล้ว แต่ความจริงคือ หากเราไม่ดูแลช่วงเวลาหลังอาหารให้เหมาะสม อาหารดีแค่ไหนก็อาจกลายเป็นภาระให้ลำไส้ได้โดยไม่ตั้งใจ การเริ่มต้นดูแลตัวเองหลังอาหารไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องใช้เงิน และไม่ต้องอาศัยสูตรพิเศษใดๆ แต่ใช้เพียงแค่ความใส่ใจในร่างกายของตัวเอง เริ่มจากการให้เวลาร่างกายได้ปรับจังหวะหลังอาหารประมาณ สามถึงห้า นาที โดยการนั่งนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปล่อยให้ร่างกายเปลี่ยนโหมดจากการเคลื่อนไหวหรือทำงาน มาสู่โหมดผ่อนคลาย ร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้ใช้ระบบประสาทอัตโนมัติในการควบคุมการย่อยอาหาร ซึ่งจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเราอยู่ในสภาวะสงบ หากเรากินเสร็จแล้วรีบลุกเดิน ทำความสะอาด หรือรีบประชุมทันที ร่างกายจะยังคงอยู่ในโหมดตื่นตัว ทำให้กระบวนการย่อยเริ่มต้นได้ช้าหรือไม่เต็มที่ ความเงียบ ความนิ่ง และการนั่งสบายๆ เพียงไม่กี่นาที จึงมีพลังมากกว่าที่คิด มันช่วยให้เลือดไหลเวียนเข้าสู่กระเพาะอาหารและลำไส้มากขึ้น ส่งผลให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างราบรื่น หลังจากร่างกายเริ่มนิ่งและเข้าสู่จังหวะของการย่อยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยสนับสนุนกระบวนการนี้คือ การจิบน้ำอุ่น หรือชาสมุนไพร เบาๆเพียง หนึ่งถึงสอง คำ ไม่ใช่เพื่อดับกระหาย แต่เพื่อกระตุ้นการทำงานของเยื่อบุในกระเพาะและลำไส้ น้ำอุ่นทำหน้าที่คล้ายกับการเตรียมระบบย่อย ให้พร้อมสำหรับการทำงาน ช่วยให้กล้ามเนื้อเรียบในกระเพาะอาหารผ่อนคลาย และยังสามารถช่วยลดความรู้สึกแน่น ท้องที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว สำหรับคนที่มีระบบย่อยบอบบางหรือไวต่อความเย็น การดื่มน้ำเย็นหรือเครื่องดื่มมีน้ำตาลสูงในช่วงเวลานี้ อาจส่งผลลบโดยตรง เพราะจะทำให้กระเพาะหดตัวทันที การเลือกเครื่องดื่มอย่างชาขิง ชาคาโมไมล์ หรือแค่น้ำอุ่นธรรมดา จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับการดูแลลำไส้หลังมื้ออาหาร เมื่อร่างกายได้รับการผ่อนคลาย และกระเพาะเริ่มทำงานได้ราบรื่นขึ้นแล้ว การเคลื่อนไหวเบาๆ ด้วยการเดินช้าๆ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ก็จะเป็นการสนับสนุนขั้นต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่ง การเดินเบาๆ ไม่ใช่การออกกำลังกายหนัก แต่เป็นจังหวะเคลื่อนไหวที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องและหลังส่วนล่าง ซึ่งเป็นจุดที่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของลำไส้ เมื่อเราเดินอย่างช้าๆ ระบบไหลเวียนโลหิตจะส่งเลือดไปยังลำไส้มากขึ้น การบีบตัวของลำไส้จะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปจะไม่ตกค้างในกระเพาะนานเกินไป อีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งสูงเกินไปหลังมื้ออาหาร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะดื้ออินซูลิน การเดินอย่างช้าๆ ในที่ร่มหรือรอบบ้านหลังอาหาร เป็นกิจกรรมง่ายๆ ที่ให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครหลายคนคาดคิด สุดท้ายคือการใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง นาที ในการหายใจลึกๆ อย่างมีสติ เพื่อช่วยให้ระบบประสาทสงบลงอย่างแท้จริง หลายครั้งที่เรากินอาหารเสร็จแต่จิตใจยังคงวุ่นวาย หัวใจเต้นเร็ว หรือรู้สึกเครียดโดยไม่รู้ตัว การหายใจลึกๆ ช้าๆ เป็นเครื่องมือเรียบง่ายที่สุดในการรีเซ็ตระบบประสาทให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายโดยสมบูรณ์ เมื่อระบบประสาทสงบ ระบบย่อยจะกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การเคลื่อนไหวของลำไส้จะสม่ำเสมอ การดูดซึมสารอาหารจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และร่างกายโดยรวมจะรู้สึกเบา สบาย และมีพลังมากขึ้น ทั้งสี่ขั้นตอนนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่หากทำต่อเนื่องเป็นกิจวัตร จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างในระยะยาว ทั้งในเรื่องของการย่อยอาหาร ความรู้สึกหลังมื้ออาหาร และสุขภาพลำไส้โดยรวม การนั่งนิ่งไม่กี่นาที การจิบน้ำอุ่น การเดินเบาๆ และการหายใจลึกๆ เป็นเพียงเครื่องมือที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว แค่ต้องหยิบมาใช้ให้ถูกเวลา และให้ความสำคัญกับมันในแต่ละวัน เพราะบางครั้ง สุขภาพดีไม่ได้มาจากสิ่งใหญ่โต แต่มาจากเรื่องเล็กๆ ที่เราทำซ้ำอย่างตั้งใจทุกวัน